ข้าวหน้าเนื้อภูเขาไฟ
ชิ้นใหญ่น่ากินมาก
สดๆเลยสดๆ
นาเบะหมูกำลังเดือดๆเลย ซุปเข้มข้นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ หอมมาก
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Yonaka Izakaya ซึ่งเป็นร้านอิซากายะสไตล์ homey นะคะ นี่เลยอยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็ บี ที เอส เลยนะคะทุกคนคือสะดวกมาก
ซึ่งเป็นอิซากายะที่คุณภาพคือพรีเมียมคือของพรีเมียมเลย แต่ว่าอยู่ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ
ว้าว ซึ่ง
เหมาะกับว่าสาย hang out เลิกงานก็คือต้องมาแล้ว
อ่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เลิกงาน แต่ขอเข้าเลยได้ไหม
พร้อมมากค่ะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เมื่อกี้เราว้าวแซลมอนนอร์เวย์ซาซิมิไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้นี่ค่ะกิฟเต็มโต๊ะแล้ว
คืออยากจะว้าวมากกว่านี้อีกเลย คือมันแบบมันน่ากินมากอะวันนี้ที่เราสั่งมานะคะนี่เลยค่ะ นาเบะหมูมาเป็นแบบหม้อไฟร้อนๆแบบนี้เลยใช่ค่ะ
อ่าเป็นหม้อไฟแบบนี้เลยต้องมีเนาะ แล้วก็อันต่อไป
ไข่หวานย่าง
ค่ะ
มีปลาไหลย่างซีอิ๊ว
ค่ะ แล้วก็แซลมอนซาซิมิ แซลมอนโร ส่วนอันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อภูเขาไฟนะคะ ส่วนอันนี้นี่เป็นทาทากิค่ะ แล้วก็อันนี้คือแบบว่าเล็งไว้มากก็คือกุ้งหวานแซ่บ
อืม จริง
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีข้างหน้านี้ค่ะ ที่แบบเป็นอิซากายะของแท้ต้องมีนี่เลยเสียบไม้
ใช่ต้องมีแบบเหมือนแล้วที่นี่นะคะ นอกจากชั้นที่เรานั่งอยู่นี่ก็คือชั้นล่างเขามีชั้นบนด้วย
อืม
ซึ่งเป็นโซน วี ไอ พี นะคะทุกคนก็คือเลือกนั่งได้เลยเนาะ
อ๋อ สมมติว่ามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งใดๆก็คือชั้นสองได้เลย
ใช่ ไปที่แซลมอนเลยแซลมอนซาซิม
แซลมอนเลยคือชิ้นใหญ่น่ากินมาก
ิ สดสดเลยสดสดเหมือนขึ้นมาจากทะเลนอร์เวย์
อืม ถูกต้อง ให้พี่แอนนี่ก่อนเล
โอ้โห
ย ใช่ พี่แอนนี่สองชิ้น พี่กิฟเอาไปสามชิ้นอืม
ไม่ได้
สดๆเลยค่ะ
มา
หืม
ฉ่ำฉ่ำ
อร่อยมาก
เออจริงๆคนที่ชอบทานกับวาซาบิอ่ะ
คือแบบ
หืม บอกเลยว่าเลิศมาก
เฮ้ยแซลมอนดีมาก อันนี้ต้องสั่งหมายถึงว่าสั่งเพิ่มอ่ะ อันนี้ต้องสั่งเพิ่มจริง
โอ้มันพรีเมียมมากเนื้อสดหวานมากค่ะทุกคน ไหนๆก็แซลมอนแล้ว จะพลาดเมนูนี้ได้ยังไงคะแซลมอนโร
แซลมอนโร อื้อหือ
อือหือ ก็คือแซลมอนสดหวาน ข้าวก็คือแบบดีนุ่มมาก แล้วก็ยังมีเหมือนที่เขาใส่ตรงกลางไว้ด้วย
จริง
มันจะเป็นชีสแบบ
อืม ไม่น่าล่ะนัว
ละมุนอะนัวมากอือหือ
นัวขั้นสุด
ทุกคนเมนูนี้ใครที่ชอบทานแซลมอนโรนะคะ สั่ง นี่ค่ะ กุ้งหวานแซ่บ กุ้งหวานแซ่บ อันนี้ก็คือสมกับที่แบบว่า เป็นความพรีเมียม กุ้งหวานแซ่บนะคะ เป็นกุ้งแดงอาร์เจนตินานะคะ ทุกคนพรีเมียมมากแบบระดับ ห้า ดาวเลย แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบรสจัดจ้าน
นะคะที่นี่กำลังกุ้งหวานอยู่นี่ค่ะ นาเบะหมูกำลังเดือดๆเลย ในหม้อนี้ค่ะก็จะมีสันคอหมูค่ะ มีเต้าหู้ นี่มีเป็นสันคอหมูค่ะ ติดมันนิดๆ มีเต้าหู้ด้วย เส้นอูด้งด้วยค่ะ นี่ ซุปเข้มข้นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ หอมมาก อืมเข้มข้นมาก เมนูทาโกะคาราเกะใช่ไหมคะ อ่า เป็นเมนูใหม่ของที่ร้านนี้เลยค่ะ
ว้าว
ปลาไหลย่างซีอิ๊ว
อ่ะ
ย่างมาแบบว่าช่ำๆเลยซอสเนี่ย
ไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะคะ ไซส์ใหญ่มาก
ใช่
อ่า แล้วก็ใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ ที่นี่ข้าวหน้าเนื้อฉ่ำๆ ข้าวหน้าเนื้อภูเขาไฟแบบนี้เลยจ้ะ อืม แล้วก็ทาทากินะคะ
คนชอบกินเนื้อต้องเมนูนู้นแต่ว่าไข่หวานย่างค่ะ
อืม จะขาดได้ยังไงมาร้านอิซากายะต้องมีแบบว่าปิ้งย่างบาร์บีคิว
นี่ได้ไหมอืม ถูกต้อง
อืม
หืม
แค่ไม่ต้องออกแรงเคี้ยว
จริง
นุ่มมาก
แบบนี้คือใช่
รสชาติดีมาก ทุกอย่างวัตถุดิบดีสด
ก็บอกแล้วอร่อยทุกอย่างจริง
น้ำจิ้มแซ่บ
เอางี้นะที่บอกว่าสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มอ่ะ
ขอแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
คือเรื่องจริงทั้งนั้นนะ
คอนเซ็ปต์คือสดหวานจิ้มแซ่บ
จริง ก็บอกแล้วว่าเขาคัดวัตถุดิบมาอย่างดี
โอ้โห อร่อยแบบมอบมงให้เลยกับร้าน Yonaka Izakaya ทุกคน
ถูกต้อง
เออวัตถุดิบคือ
ดีในราคาที่แบบจับต้องได้ค่ะไม่แพง่เลย
อา
แต่ว่าอร่อยสุดๆ
ถูกต้องและที่สำคัญที่นี่นะคะ ก็คือมาง่ายมาสะดวกมากๆเลย เพราะว่าติดรถไฟฟ้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไปดูมาแล้ว นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ สถานีโชคชัยสี่ ประตูสี่ เดินลงมาปุ๊บเจอเลย
เจอเลยเหมาะแก่การมา hang out สุดๆเลยนะคะ
มาก
ที่ร้าน Yonaka Izakaya นะคะ เขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งเลยทุกคนแบบว่ามากันได้เลยนะคะ
จริง ใครขับรถมานะคะ ก็มีที่จอดรถค่ะ อยู่ที่ซอยลาดพร้าว ห้าสิบหก นะคะ เลยร้านมาติดเดียวเองค่ะ
อืมโอเคอ่ะของอร่อยเยอะมากเดี๋ยวรอขอทานกันต่อเลยไหมคะกิฟ
วันนี้ไม่หมดไม่กลับมา
<laughs> โอเค ไปจ้า
เริ่มเลย เริ่มเล ย กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ